มต้องรู้ว่าชีวิตโยมเนี่ยอะไรเร่งด่วนจริงๆแล้วถ้าโยมไม่มาเกิดในบ้านในเมืองโยมก็แค่เกิดแล้วก็รอตายโยมไปเกิดในป่าก็แค่เกิดรอตายเช้ามาก็ไปหาผักหาญ้ามากินเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ดวงอาทิตย์ตกโยมนอนรอดวงอาทิตย์ขึ้นตื่นแล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนกระทั่งตายแต่พอโยมมาอุแวอไวเกิดในเมือง โยมก็เริ่มถูกสอนให้เข้าโรงเรียนต้องเรียนต้องจบมหาวิทยาลัยต้องเป็นด็อกเตอร์นะต้องมีงานทำนะต้องหาเงินได้นะเสร็จแล้วโยมก็กเกษียณเป็นคนแก่นอนอยู่บ้านนะจะตายแล้วเอะแล้ว,วิชาแก้ความตายจะทำยังไงไม่รู้สิมัวเพลินอยู่ในโลกลืมไป60ปิปีใช่ไหมเพลินไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ระหว่างทำงานโยมก็ถูกโลกธรรมกระทบ มียศเสื่อมยศมีลาบเสื่อมลาบสรนเสริญนินทามีสุขมีทุกข์โลกธรรม8ปกระทบโยมให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลยนะ่าจะหมดทุกข์ได้ก็กเกษียณออาหมดเรื่องทํางานมาเจอเรื่องครอบครัวอีกใช่ไหมลูกหลานมันอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ยังมีทุกข์ไม่หยุดยังไม่มีวิชาแก้ทุกข์เลยเนี่ยทางานลืมตายพระเจ้าจึงบอกความตายนี่ไม่ ไม่รับประกันให้กับใครนะพรุ่งนี้อาจตายก็ได้เย็นนี้อาจตายก็ได้ไม่มีความแน่นอนคนที่มาใสา่บาตรที่วัดอาตมาใส่บาตรเสร็จเดินข้ามถนนไปนั่งพักที่ร้านค้าเส้นหลอยในสมองแตกตายนหนแม้ตายแบมบแมบเลยนะใช่ไหมไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ยดังนั้นอย่าโมาเพลิน บางทีเราคิดปรุงแต่งวันโน้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะทำก็เย็นนี้ตายทุกอย่างจบเลยโยมไอ้ที่ปรุงแต่งไว้ไม่มีราคาหมดราคาไปเลยจะส่งลูกไปเรียนไปเมืองนอกนะจะทําเงินเท่านั้นเท่านี้จะได้ยศได้ตําแหน่งหมดราคาหมดเลยตายแล้วแล้วตายแล้วได้อริยะหรือย,ยัง,ย,งยังนี่คือปัญหาอย่างน้อยโยมอะเอาตัวให้เป็นอริยะก่อนโสดาบันเอาเตี้ยสุดก่อนเนี่ยเตี้ยสุดจะโสดาบันเนี่ยนะ หรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบันคือการที่ผู้เชา้ารับประกันว่าพบหน้าบรรลุธ,ธรรมแน่นอนคือเหตุอะไรฟังคําตถาคตหนึ่งเนื่งโยมฟังไปเนี่ยวันนี้กลับไปฟังเลยอนาปานสตินะโสดาบันอะไรต่ออะไรเนี่ยฟังไปหรือโหลดแอปพลิเคชันไปก็ได้มีหนังสือทุกอันซีดีทุกอันดีวีดีทุกอันอยู่ในแอปพลิเคชันนะลงไปในมือถือในแท็บเล็ตของโยมฟังได้ตลอดเวลา เหตุปัจจัย4ีอย่างก่อนถึงโสดาบันและรับประกันการบรรลุธรรมคือฟังคำตถาคตหนึ่งเนื่องจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นโยมต้องฟังบ่อยๆแล้วมันจะพูดตามได้แล้วจะนึกในใจนึกได้แล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือเข้าใจสี่เหตุปัจจัยเนี้ยถึงโยมจะยังไม่เป็นโสดาบันพระพุทธเจ้ารับประกันว่าอ่อให้ขาดสติเวลาตายคนคนนั้นก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในพบของเทวดาเขาจะบรรลุธรรมนีม่ง่ายสุดแล้ว